แม้ว่าในช่วงนี้นะครับเราจะอยู่ในสถานการณ์โควิด ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นความยากลำบากของประชาชนชาวไทย แต่ว่าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็ยังดำเนินภารกิจ ตามจุดประสงค์ที่เราได้วางไว้ก็คือเรื่องการส่งเสริมในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้มีความสามารถให้มีรายได้เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยอยู่ ภารกิจของสำนักงานในวันนี้ก็ยังมีสร้างแพลตฟอร์มที่จะทำให้ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในภาคต่างๆ เช่นอย่างในกรุงเทพเราก็จัดงานที่เรียกว่า Bangkok Design Week ทางเชียงใหม่ก็มีเชียงใหม่ Design Week หรือว่าที่อีสานก็มีอีสาน Creative Festival แล้วก็ในปีข้างหน้าเราก็จะมีสาขาที่สงขลาเพื่อทำให้ ในพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งหลายได้มีโอกาสจะทำให้ผู้ประกอบการคนทำงานสร้างสรรค์ได้มีเวทีในการทำงาน รวมถึงเรื่องการพัฒนาสังคม ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยเราดีขึ้นนะครับ ดังนั้นในช่วงเวลานี้ผมคิดว่าสำนักงานยิ่งต้องเร่ง ภารกิจตอบสนองกับความต้องการของประชาชนให้หนักมากยิ่งขึ้นครับ